คันนี้ผมเห็นว่ารูปทรง body สวยใช้ได้ก็เลยเอามาปั้น เอามาเก็บงานเก็บสีเปลี่ยนยางใหม่ให้4เส้นกันไปเลย เป็นรถที่เน้นใช้งานเพิ่มความอเนกประสงค์จากรถเก๋งที่เป็นซีดานหรือว่ารถเก๋งแฮชแบ็ก5ประตูทั่วไปตัวนี้ก็จะเพิ่มเป็นรถ จะบอกไง compact MPV รถ7ที่นั่งนั่นเอง สวัสดีครับผู้ชมครับอยู่กับ ส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีก็ หลายท่านก็คอมเมนต์มาบอกว่ารถครอบครัวรถอเนกประสงค์ ส.ศักดาเอาแต่รถราคาสูงๆมาขายนะครับหารถครอบครัวรถอเนกประสงค์ที่ใช้งานได้หลากหลายราคาถูกๆมาหน่อยนะครับแน่นอน turn มาเก็บงานให้แล้วด้วยนะครับ turn มาเก็บงานให้แล้วด้วย นะวันนี้ผมก็กลับมารีวิว Avanza อีกครั้งหนึ่งในรอบ3ปี นะครับรอบก่อนเป็นการขายตัดออกไปนะครับคนก็ให้ความสนใจเยอะแต่รอบนี้ นะครับไม่ขายตัดแล้วนะครับขายแบบเก็บงาน ขายแบบเก็บงานสวยๆให้เลยสำหรับคนที่ต้องการหารถแสนกว่าบาทไปใช้งานวันนี้ ส.ศักดาอยู่กับ Avanza 1.5e ปี 2008.2009 หรือว่า 2552 เพราะว่าโดยรถกลุ่มนี้อายุหลายปี นะครับถ้าไม่เก็บงานมาตั้งขายนะครับก็ต้องขายตัด แต่คันนี้ผมเห็นว่ารูปทรง body สวยใช้ได้ก็เลยเอามาปั้น เอามาเก็บงานเก็บสีเปลี่ยนยางใหม่ให้4เส้นกันไปเลยนะครับไม่ใช่ยางเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ยางถอดเปลี่ยนยางใหม่ไป4เส้นกันเลยทีเดียว นะครับ เพราะว่ารอบก่อนเคยขายตัดไปตามสภาพลูกค้าไปเก็บงานเองอยู่ 99,000 แต่คันนี้เก็บให้แล้วนะครับรถพร้อมขับพร้อมใช้ พร้อมวิ่งใช้งานเต็มๆกันไปในสนนราคา 149,000 บาทนะครับ 149,000 บาททำอะไร ไปบ้างแล้วนั้นนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับคันนี้เป็น เครื่อง 1,500 เพียวๆนะครับน้ำมันล้วน ไม่ดมแก๊ส 1,500 ซีซีเพียวๆไม่ดมแก๊ส 1,495 ซีซี นะครับม้าก็ถือว่าใช้ได้นะครับวิ่งได้ดี109 ม้าตัวนี้นะครับเพราะว่าด้วยการออกแบบรูปลักษณ์ดีไซน์ของ Avanza เนี่ย ทาง Toyota ไม่ได้เน้นความสวยงามนะอันนี้ผมต้องพูดอย่างนี้เลยไม่เน้นความสวยงามไม่เน้นรูปลักษณ์ที่ต้องดูเท่ล้ำสมัยแต่เป็นรถที่เน้นใช้งานเพิ่มความอเนกประสงค์จากรถเก๋งที่เป็นซีดานหรือว่ารถเก๋งแฮชแบ็ก5ประตูทั่วไปตัวนี้ก็จะเพิ่มเป็นรถ จะบอกไง compact MPV รถ7ที่นั่งนั่นเองนะครับรถ7ที่นั่งนั่นเองหน้าตาก็จะประมาณนี้ทุก segment ทุกปีนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่อง 1.3 หรือ 1.5 ก็จะมาใน segment นี้ นะครับนี่เป็นเครื่อง 1.5 เบนซินล้วนเพียวๆไม่มีดมแก๊สเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ด้วย นะ คือถ้ารถกลุ่มนี้ถ้าไม่เก็บงานนะครับถ้าไม่เก็บงานเนี่ย ด้วยรถอายุหลายปีไม่ว่าจะเป็นพวกซีลฝาครอบวาล์ว พวก สายพาน นะครับพวกคอมแอร์แบตเตอรี่ระบบไฟต่างๆต้องเปลี่ยน นะครับต้องเปลี่ยน ไม่เปลี่ยนนี่ น้ำมันหยดลงพื้นแน่นอน นะชั้นแรกคันนี้ไล่เก็บงานมาให้แล้ว นะฟังเสียงเครื่องยนต์นิ่งๆเงียบๆนะครับนิ่งๆเงียบๆของเหลวเปลี่ยนถ่ายทั้งระบบ เพราะว่า รุ่นนี้ที่บอกว่าเปลี่ยนถ่ายทั้งระบบเพราะว่ารุ่นนี้เป็นขับหลัง นะครับขับหลังเฟืองหลังนะครับขับเคลื่อนขับ2ขับเคลื่อนล้อหลังเพราะว่ารถกลุ่มนี้ต้นกำเนิดคืออินโด เขาจะใช้รถกลุ่ม Avanza อินโนวาเป็นรถ แทนรถกระบะ แทนรถกระบะ คือสามารถบรรทุกแทนรถกระบะได้นะครับเฟืองหลังขับหลัง แต่มาบ้านเราก็ได้เช่นเดียวกันบรรทุกได้และก็ไปกันได้หลายคนแต่อยู่ในราคาที่ ประหยัดมากๆนะครับซื้อสดได้ซื้อผ่อนได้ ในราคาเพียง 149,000 บาทนี่เครื่องยนต์นิ่มๆเก็บงานมาให้เรียบร้อยนะครับคือ รถกลุ่มนี้ปั้นได้ถ้าไม่ดมแก๊ส นะครับถ้าไม่ดมแก๊สถ้าดมแก๊สเนี่ยเอาคืนยาก นะครับเอาคืนยากเพราะว่าด้วยอายุรถที่10 กว่าปีละ แต่คันนี้ไม่ดมแก๊สก็เลยปั้นขึ้นเงียบๆนิ่งๆยางที่ผมบอกไป ยางใหม่4เส้นกันไปนะครับสีเก็บงานขัดเก็บงานลงเงามาให้เรียบร้อยให้ดูมุม45องศา นะครับ สวยปิ๊งสวยปิ๊งในราคาแสนกว่าบาท นะสดได้ผ่อนได้นะครับสดได้ผ่อนได้ น่าจะโดนใจใครหลายคนที่บอกว่าส.ศักดาเอาแต่รถแพงๆมาขายไม่เป็นไรผมมีรถครอบครัว อเนกประสงค์7ที่นั่งนะ Compact MPV มาขายในราคาถูกๆนะครับเบาะผ้านี่ถ้าดูแลรักษาไม่ดีเนี่ยนะครับป่านี้เปื้อนหมดแล้วนะครับ อันนี้คือถือว่าใช้งานรักษาหัวเกียร์ไม่ลอกพวงมาลัยไม่ลอกเป็นเกียร์ออโต้4 speed นะครับเป็นเกียร์ออโต้4 speed เพราะว่า Avanza จะมีทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้นะครับในสมัยเปิดตัวมาก็เกียร์ธรรมดาอยู่ประมาณ 600,000 เกียร์ออโต้รุ่นนี้ 1.5e ประมาณ 650,000 นะครับอันนี้เล่าให้ฟังนะครับก็จะเป็น เกือบจะเป็นอนาล็อกเกือบทั้งหมดนะครับเลขไมล์อยู่ 200,000 กิโล นะครับตามนี้เลย รถปี 2009 ปี 52 เพิ่มจอ Android มาให้นะครับมีจอ Android แล้วก็มีกล้องถอยติดเพิ่มมาให้ นี่ ภายในสวยสะอาดพร้อมใช้ภายนอกก็เก็บงานมาเรียบร้อยนี่ ให้ดูด้านหลังด้วย คือซื้อรถ7ที่นั่ง ในราคาแสนกว่าบาทแล้วก็ได้แบรนด์โตโยต้า เรื่องทนถูกดีนะครับดูแลรักษาง่ายไม่มีใคร ไม่ยอมรับโตโยต้านะครับเพราะว่าเครื่องยนต์โดยเฉพาะเครื่องยนต์ระบบเกียร์ทนมากนะครับทนมาก นะ แล้วเรามาดูตามมาดูด้านหลังกันนะครับตามมาดูด้านหลังกัน ก็เหมือนที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้แหละนะครับก็คือรถของสไตล์ของ อินโดนะครับก็จะเป็น ขับหลังนะครับขับหลังเพลาหลัง นะครับ สาย ครอบครัวหรือสายที่แบบว่าใน ช่วงที่ต้องการมีการขนของหรือการเดินทางท่องเที่ยวพักผ่อนเนี่ยนะครับสามารถที่จะถอดเบาะออกก็ได้นะถ้ายังไม่มีการ โอนอะไรเนี่ยเบาะนี่ก็จะสามารถถอดออกได้หรือพับเก็บไปข้างหน้าได้แล้วก็สามารถบรรทุก ด้านหลังได้ใส่ของได้เยอะมาก นะครับใส่ของได้เยอะมากก็เหมือนที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปว่า แนวคิดของรถกลุ่มนี้มีส่วนที่อินโดเขาไม่ค่อยมีรถกระบะ เขาใช้รถกลุ่มนี้แทนในรถกระบะแล้วไปไหนไม่ต้องกลัวเปียกฝนนะครับขนแทนรถกระบะได้เลย นี่ สวยๆแจ่มๆเก็บงานได้พร้อมใช้แบบนี้ นะคันนี้สภาพโครงสร้างใช้ได้ก็เลยขออนุญาตไม่ขายตัดนะครับทีมช่างก็เลยไปเก็บงานมาให้เรียบร้อยเลยงานสีช่วงล่างเปลี่ยนยางใหม่ของเหลวเซตใหม่นะครับซีลวาล์วต่างๆนะครับระบบไฟระบบน้ำมัน เติมน้ำมันขับอย่างเดียวทีนี้จบแล้วนะครับจบแล้วจบแล้ว นะหาอยู่ รุ่นนี้ช้าไม่ทันนะครับหาอยู่รุ่นนี้ช้าไม่ทัน นะใครไม่ทันคันก่อนเดี๋ยวตามมาเอาคันนี้ นะครับเพราะว่าคันนี้ชงให้แล้ว นะชงให้แล้ว นะถ้าไม่ชงให้ก็เหมือนที่ผมบอกไปคือผมขายตัดกัน ประมาณ หลักหมื่นก็มีนะครับขายตัดได้มี หาให้ได้นะครับแต่ว่าไม่ใช่สภาพอย่างนี้ นะครับแต่ผมเห็นว่าคันนี้ turn มาแล้ว body โครงสร้างใช้ได้ภายในดูสะอาดดีก็เลยปั้นให้ดูดีกันเลย นะครับชงพร้อมขายเพราะว่าคันนี้ไม่มีชนไม่มีคว่ำ ทรงดี นะครับ turn มาทรงดีปั้นเสร็จแล้วจบเสร็จแล้วใครเห็นอยู่ ตัดสินใจเร็วได้ก่อนในราคา 149,000 บาทเท่านั้น นะครับสดได้ผ่อนได้นะเพราะว่ายังถือว่ายังจัดไฟแนนซ์ได้อยู่ นะครับปี 0809 ยังสามารถที่จะจัดไฟแนนซ์ได้อยู่หรือตัดสดเลยก็ เล่มพร้อมโอน นะครับสายตรงโทร 0840369999 นะครับ 0840369999 ช้าไม่ทันกับ AVANZA 1.5E เกียร์ออโต้ปี 52 149,000 บาทสวัสดีครับ